ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมมิกกี้ ในวันนี้เราจะมาทำซีรีส์ คือซีรีส์ Mini World นั่นเองครับนะ ปะ ผจญภัยเริ่มเกมเลยครับนะ มาเราก็มาเกิดที่ biome แล้วครับนะ เสริมใส่ซะทั้งหมดแล้วนะ เดี๋ยวมาครับ ไปเปลี่ยน skin กับท่านผู้ชมนี่ ไป custom skin มาเหมือนนะ สวยไหมล่ะ โอเค แล้วก็อย่ามัวไร้สาระกันนะ เราก็ไปเริ่มกันเลยอาจจะไปตัดไม้ก่อนนะมันนะ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บ มาทำซีรีส์กันเนี่ย ต้องทำแล้วนะ จึ๊บไม่ถึงอะ ต้นไม้นี่ก็เกะกาดเอ้ยไม่ใช่เกิดเอ้ยเกะกะเอ้ย โอ้ผมพูดไม่ถูกนะ ครับเลย นี่ท่านผู้ชมเราไปที่โกดังก็เหมือนนะ พลุชุบ ไปเราไปกันเถอะท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชมปึ๊บอะไรก็ไม่รู้นะ เย้ เรียบร้อยท่านผู้ชม มาท่านผู้ชมครับเลย เป็นกับ crafting table ที่ดีมากครับนะ มา crafting table เลย โว้ย เอ้ย สีย้อมสลาสีย้อมสีดำ เราไปหาแหล่งทำบ้านดีกว่าท่านผู้ชม นะปะเราไปหาทำบ้านกันเถอะ เดี๋ยวเราจะไปหาแหล่งที่ทำบ้านเกี่ยวกับมันน่ะ นี่แหละที่เป็นภูเขาอ่ะ ปะ โอ้ติดกับไบโอน้ำแข็งเลย เดี๋ยวเราจะฆ่าแกะมาเพื่อ เดี๋ยวมาทำเตียงเขาหน่อยนะ ป่ะเจ้าแกะเอ้ย ครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวไป คือแบบมันมี อันนี้มาให้แล้วไม่ใช่เหรอ เราขอจัดการ ทำการตัดต้นไม้ต้นนี้ครับนะ ตัดต้นไม้ต้นนี้ให้มัน ไม่ขึ้นไม่ถึง เดี๋ยวลืมเลยเราต้องคราฟกระบองดีกว่า ทำไมผมโง่จังวะเนี่ย โง่ ปะเดี๋ยวนะ กอมาดอ ไม่ใช่กอมาดออันนี้ครับ คนละกอมาดอครับนะ ซึ่งผมพูดอะไรก็ไม่รู้นะมันไร้สาระเหลือเกิน มา แกะ แป๊บนึงอุ้ย กดผิด แป๊บ sorry กดผิด เลือกนี่ สับกระบองมาเลยกระบอง เราก็จะได้ขนมปังครับผมนะ มา4 ชิ้น เอ๊ะหรือว่าครับเอ้ย อะไร คราฟขวานแล้วกันนะ เผื่อขวานมันพัง มาได้เวลา ได้ทำการฆาตกรรมสังหารหมู่แกะแล้วกันนะ เอ้ยหยุดดีๆหยุดหยุดดีๆ เย้ ตีรัวๆตรงเขาตก มาดูแกะคนตัว ดูแกะลายต่อไป เดี๋ยวเราจะไปดูแกะลายต่อไป นี่นางมา เอ้า เดี๋ยว ทำไมเกมแหลกจังนะ แป๊บแกะที่เหลือไปไหนหมด เอาแกะไปไหนแกะ แม่ต้องการแกะขาว นี่แกะขาวเย้เย้ เนี่ย เอ้ยยุงมาเยอะจัง เนี่ย ไอ้เนี่ยเขาแล้ว ตอไม้มันไปอยู่ในแกะได้ยังไงวะ เฮ้ยมันปล่อยไข่ออกมา เก็บเดี๋ยวเพื่อจะไปทำฟาร์มไก่อะ เราจะเลือก เดี๋ยวเราจะทำฟาร์มไก่ชั่วคราวไง มา แกะน้อย เรียบร้อย triple kill เฮ้ยยุงกับออกไปได้ไหมเนี่ย ครับขอเอาพัดลมเข้ามาใกล้ๆตรงนี้เพราะว่าสาเหตุที่ผมต้องเอาพัดลมมาจ่อแล้วก็ให้แบบมันฟูนะเนี่ยเพราะว่ายุงมันชอบกัดนะ คือยุงมันชอบกัดบ่อยมากอะ มันชอบกัดเนี่ย แบบมันรำคาญมาก ผมก็เอาพัดลมมาจ่อ อะไรอย่างเงี้ยคือป้องกันยุงเอาไว้ไง รู้ไหมว่าตอนคือจะมียุง โอเคไม่พอยังไม่พร้อมนะ เดี๋ยวนะ โต๊ะครับเราอยู่นู่นนี่หว่า เออนี่ไงโต๊ะครับ ดูสิว่ามันครับเตียงหรือยัง โอเคได้3แล้วก็ขาสติ๊ก เดี๋ยวเอ้ยนี่อย่าตามตอนนี้นะ อ๋อไม่ใช่จามดิอย่าขู่ตอนนี้นะ ไม่อะลืมเลยต้องใช้อันนี้ดีกว่า ไม่จะมืดแล้ว ผมขอนอนก่อนนะ นี่สามารถกดตรงนี้ได้นะเพื่อจะเปลี่ยนเป็น skin เดิมหรือ skin เก่านะ นอนก่อนดีกว่า ก็จะมี FPS ขึ้นเท่านั้นนะ อ๋อต้องใช้ขวานแป๊บนึงนะ มา เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงนั้นกันนั่นเอง ไปเดี๋ยวเราคาบเรือกันก่อนเท่านั้นนะ เพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเท่านั้นนะเพื่อทำการสร้างที่นั่นเลยมันนะ เรืออยู่นี่ไงเรือ ลำเดียวพอนะ เราสามารถทุบเรือได้ด้วยเพราะว่าผมไปดูของอันเนี่ย เดี๋ยวผมขึ้นยังไงผมจำขึ้นเรือไม่ได้แล้วเหรอ เดี๋ยวขึ้นได้ยังไง ขึ้นเรือ ผมจำการขึ้นเรือไม่ได้แล้วเอง กดนี่หรือเปล่ากดอ๋อกดอ๋อกดที่อันนี้อ๋อคือผมไม่ได้เล่น Mini World นานไงผมก็เลยจำวิธีการเล่นไม่ได้แล้วนะ เอาเกมเอา
เมื่อความคิดถึงมาพร้อมกับฝนมองหาใครบางคนเมื่อฝนเป็นสายไม่รู้เลยว่าเธอติดฝนอยู่ไหนจะ
กลับแล้วท่านผู้ชม โอ้โหโฆษณามาตอนตั้งแต่เอาเป็นไรเอา ออกก่อน เดี๋ยวเมา เป็นอะไร เดี๋ยวผมออกแล้วเข้าเกมใหม่ก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วท่านผู้ชมโหพอดีว่าเมาส์เป็นอะไรของมันไม่พอดีว่าไอ้ที่ตีมันเป็นอะไรของมันก็ไม่รู้นะอยู่ดีๆมันค้างเฉย แป๊บเรือ เฮ้ย ขึ้นคือมันขึ้นคือผมจำวิธีการขึ้นเรือไม่ได้จำแต่วิธีการขึ้นเรือแบบ Minecraft อะ นี่อยู่ตรงเนี้ยที่เราจะสร้างเป็นบ้าน
คอยมานานแล้วเมื่อไหร่จะมา
อีกแยะโฆษณา เอาเฮ้ยโอ้โห โฆษณาอะไรอีกแยะ เกมอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวหยุดก่อนเกมแหลกจังวะ โอ้ ไทก้าไบโอม เดี๋ยว มาเรามาสร้างบ้านตรงนี้กันนะครับนะ แล้วก็เจอกล้วยด้วย ชิง นี่มันเสือดาวนี่หว่า เสือดาวไม่ใช่เสือดำของเปรมชัยนะคนละอันนะ ขุดก่อนเลยกุศโน เพื่อใช้มันเป็นอาวุธนะมันนะ เรียบร้อย โอ้ยเกมแหลกจัง แค่นี้นะท่านผู้ชมนะ เราใช้ 43 ลูกเพื่อ ต่อสู้กับพวกมันนั่นเอง นะเยี่ยมยอดไปสุดๆไปเลย เสือดำเสือดำ นี่ นี่ ขว้างใส่มัน เย้เดี๋ยวหยุดหยุดหยุดขว้างมันเปลืองหิมะเลยเว้ยเอา อีแย่เสือดำอีแย่ เย้ ไงว้า กูหนีก่อนแล้วไม่หนีเดี๋ยวเป็นอะไร ไปแล้ว นี่ไม่ตามมาอีกแล้วนะ มาสู้กันในน้ำสิ ไปไหนแล้ว ว้าว เย้ มันลืมแล้วว่ามันว่ายน้ำได้มันไม่ใช่ทีเล็ก ก็สิ เย้ แต่เรามีไข่ไก่ด้วย นี่ ไปนะ โห ไอเสือดาวเยอะจัง ท่านผู้ชมดูก่อนนะ เดี๋ยวอัปเกรดอาวุธ นักล่ามนุษย์ นี่ผมเป็นนักล่า อันนี้กระบองไม้นะ ยอดไปเลย ไป นี่มาแตงโมโบ๊ะป้าแตงโมไม่ใช่เลยเว้ย เดี๋ยวเราขุดดินตรงนี้ เพื่อสัก เอาพังเฉย เดี๋ยวทำตรงนี้นะเพื่อมาเป็นบ้านชั่วคราวนะ ตรงเนี้ยทำเป็นชั่วขาวๆนะ เดี๋ยวทำไมหาน้ำ หลอนกลิ่นนี่หว่านึกว่ากลิ่นเนี่ยอาหารน่ะที่เป็นหมูทอดอะ นี่ผมต้องขุดให้มันนะเพื่อไปทำเกี่ยว พี่แอะหินเลย โอเคเราจะทำตรงนี้เอามานะ เฮ้ยเดี๋ยวทำศิลาจารึกได้ด้วยครับ แผ่นศิลาจารึกไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์นะครับท่านผู้ชม ไม่ใช่แฮร์รี่พอตเตอร์ ละอันนะครับนะ นี่ทำมาสัก4อันแล้วนะ ขวานหินอันอีกดผิด อีกเรื่องหนึ่งครับนะ ผมต้องคราฟหน้าอันเนี้ยมันต้องใช้หนังสัตว์กับเส้นไดสติ๊ก หนังสัตว์หาสิ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปเก็บกล้วยให้มันนะ มันต้องใช้ขวานดีกว่า แต่ไม่เป็นไร เราพัฒนาจนกระทั่งมีขวานหินแล้ว เราตัดลำต้นของกล้วย เยอะนะ คือการอัปเดตเนี่ยมันเยอะมากนะ เกี่ยวกับป่าดงดิบเนี่ย เดี๋ยวเรากิน อันนี้ก่อน ช่วยเพิ่มอาหารหน่อยนะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพอาหาร นี่ไงเสือ เสือที่เราฆ่าไปนะเกมนี้นี่เอามารวมกัน พัฒนาเสริมอาวุธจนกระทั่ง ได้มีอันนี้คือก้อนหิน มันใช้ยังไงวะ แป๊บ ผมไปใช้สโนว์บอลแทนก้อนหินนี้กันนะ แค่ต้องเป็นสมัย จำเธอ Easy Justice Lead มา ยายายา นี่ เฮ้ยอะไร เนี่ย เออแค่ตรงนี้ อ๋อไม่ตรงนี้มัน โอ้ยมันเกิดตรงนี้เหรอ โอ้ย What the fuck? ยังมองไม่เห็น ทุกคนหาผู้คนก่อน แค่นี้ครับท่านผู้ชม นะ